เอ้ยมาร้องเพลงอีกคือเก่า
แก้เคล็ดก็ได้แก้เคล็ดทีหลังก็ได้เฮา
แก้เคล็ดก่อน เฮ็ดได้หมดล่ะนี่
เอามาฟ้อนซะก่อนนะครับอาจารย์
เออเอามาฟ้อนก่อนเฮา เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ด งวดงวดที่เฮาเฮ็ดน่ะเฮาได้ตลอดเลยปู่ก็มักจังซั่นล่ะปู่อาจจะบ่ มักยิ่งใหญ่ก็ได้ครับ
เขาลืมเนาะจ้ะ
ครับมาแล้วครับเด้อคุณลำดวน
เฮาลืมมักน้อยๆนำ
อันใดที่ลืมนี่อาจจะบ่ได้เพราะฉะนั้นเขาต้อง
ครับ
แต่ว่าออกพรรษามาคือเป็นจังซี่เนาะตอนเข้าพรรษาเฮา
พร้อม
มาไหว้ขอพรก่อนนะครับเด้อ
คือเก่งแต่ ออกมาลุยเลย
อาจจะไม่ได้เป็นเลขเขาอาจจะได้อยู่แต่ว่ามันมีอย่างที่
ที่ท่านทั้ง สำนัก
อืมมีหยังเกิดขึ้นบ่ฮู้ตอนออกอ่ะหมุนบ่ออกเด้อนะครับผมบ่เว้าดอกเรื่องนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าเขาก็ว่าเขาล็อกเออ
เพิ่นเฮ็ด มีอะไรเกิดขึ้น
ไปคิดเอานะครับผมไม่ได้ว่าล็อกเด้ผมแค่ไม่ได้ว่าหยังแต่ว่าไป
อ่า
การไม่ได้เว้าหรอกค่ะแต่ว่า
เบิ่งไปเบิ่งอ่า หมุนปั๊บบ่ออกหมุนปั๊บบ่ออก
แต่ว่าให้เฮาพากันคิดนะ
คิดเองครับเฮาคิดเองเออเองของเฮาครับแม่น อ่าพี่น้องก็ไป
เดี๋ยวเฮาเอ่ยไปเพราะที่เป็นความผิดเนาะจ้ะ
ครับแม่นแม่นเฮาก็บ่ได้ว่าหยังเฮาก็คิดเองเนาะเฮาเฮามีสิทธิ์คิด
ไม่ว่าหรอกไม่เข้าก็ไม่เป็นไร แค่งวดเดียวเองเรื่องธรรมดา
เขาอยู่เด้อครับงวดนี้เขาปลา เดี๋ยวดิอัดคลิปลงอยู่ผู้ใดมาเลขข่อยว่าเขาเดี๋ยวนี้งวดนี้ข่อยเขาอยู่เด้อเขาปลาวะ
อาจารย์ก็อย่างนี้แหละครับมันไม่ได้ไม่ได้ต่อหน้าคนลูกศิษย์
สวัสดีนะครับเดี๋ยวเขายางวนก่อนสามรอบนะครับเด้อ
เอาเว้าไหมแน่อาจารย์ เว้าไหมเนี่ยตอนเข้าป่า จังมาขอมาสักวัน
ไผบางงวด ไผบางงวดนี่เลขข่อยบ่เขาเนี่ยเขาอยู่เด้องวดนี่ข่อยเว้าจากปากข่อยเลยเขาปลา
เอาอีหลีว่าอาจารย์
เขาเขาอีหลีเขาปลาเออ
เราเสื้อแดง
ทางหุ่นหาหมื่นเด้อครับหาหมื่นยังมาถึงหน่อยอยู่เด้อทางหุ่นเด้อน้องพี่น้อง
เลขทูบยังเขาอยู่เนาะเลขทูบยังเขาอยู่เด้อหนึ่งไหม
ต่อต่อไปก็ตั้งสำนักแล้ว
ให้อาจารย์
มาครับมา
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อเด้อมันผมมาบ่ดังงวดนี่
อาจารย์ได้
อันยังปากก็เอาแล้วซุ่มด่าผมอย่าซื้อเด้ออย่าซื้อเด้อผมไหวละ อันผู้ใดด่าผมอย่าซื้อเด้อครับอย่าซื้อเด้อ นี่ดิ
บ่ได้ได้อย่าซื้อ
นะครับ นะครับผู้ใดด่าอย่าซื้อเราไหวละอย่าซื้ออย่าซื้อ
อย่าซื้ออย่าตาม
อย่าเบิ่งความ
อืม
หนีไปเลยเลยบักห่านี่ไหมเราบอกเลยวังเนี่ยเออ
อืม
เออแล้วมันล่ะไม่มีอย่างไร
ของอาจารย์มากเป็นคนที่ด่านะคะท่านผู้ชม
ผมว่ากัน กับมีเขามีรุ่นแล้วครับกันหู้คักปานนั่นเนี่ยเฮ้ยซื้อรถเบนซ์แจกเหมือนเลยอยู่นี่เฮากับบ่ฮู้ครับ
ขนาดว่าเลขอาจารย์ที่อาจารย์มาเขาป่าแต่ก็ยังมีคนถือ
คนถือกระดวงของเพิ่นครับ
อ่ายังมีผู้ถืออยู่คือเก่า
คืออย่างใน TikTok มันจะมีคนถึงรางวัลที่สองสิบใบมันก็ได้สองล้านเพิ่นเพิ่นเอาเลขธูปไปซื้อสองสี่หนึ่งมันก็เลยถือครับนั่นก็เป็นดวงเพิ่น
อ่า
เขาให้ตัวหนึงคืออย่างผมเนี่ยผมซื้อเลขศูนย์ศูนย์สามแม่นบ่ท้ายมันน่ะผมก็ถือกันสามตัวหน้า <laughs> ผมก็ได้ขึ้นมาหมื่นสองสามใบ แต่ว่ามันก็บ่ได้ทุนดอกเนี่ยมันก็ซื้อ
อาจารย์ก็เบิดไปเป็นแสนๆ
มันอย่าย้อนหลังครับที่นี่
สิร้อยหลังร้อยหลัง
มันเคยเขาเคยเห็นมาแล้วงวดย้อนหลัง
แต่ว่าคนคนที่เคยเราให้เจ๊ตังฟังอันอาจารย์เขาจะบอกว่าเลขอาจารย์นี่ถ้าอาจารย์ปล่อยปุ๊บเขาจะย่ามหาเสียงโชคที่เป็น
อ๋อได้ครับ
แนวทางของ
ครับ
ไปไปเสี่ยงไปเสี่ยงแนวอื่นซะก่อน
ลาวของน้อย คือเสียงมาเลยนะ
อ่าไปเสี่ยงอันอื่นก่อน
เสียงมาเรื่อยๆเพิ่นโชคดีนะคะ
บางทีมันสิได้มาก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงโชค
พรุ่งนี้ลาวพรุ่งพรุ่งนี้ลาว
ลาว
กดกดถ่ายรูปให้ผมแหน่
ก็ขอพรุ่งพรุ่งนี้นะอาจารย์น่าจะบอกพรุ่งนี้แหละ
นะมะส
ลาวเอาตัวเลขของอาจารย์ไปเสี่ยง
มาสุภาพ
คิดอย่างนั้น
ได้นะคะมาดูก็
ขอบคุณครับ
เอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงก็ได้
เสี่ยงก็ได้ด้วย
นะมะสมาสุภาพยะนำเด้อโสติมุโสมินาโหติโต อยู่ไหนกันครับ
เอาไหมพี่น้องครับ
อ๋อมาไกลเลย
เอาใหม่ เข้าแน่นอน
โตโต้ก่อนเนาะ
บ่เข้าป่าหรอกเข้าเมืองแท้ๆครับรอบนี้
ต่อใส่เทียนหรอเด้อ
จะได้ไม่ร้อนมือเทียนอยู่ตรงนั้นนะ
ขี่เบนซ์ครับเออเข้าขี่เบนซ์เลยรอบหน้า
เขาสำนักนี่แหละ
ขี่เบนซ์
ไผว่าเลขข่อยว่าเขาเนี่ยเขาอยู่เด้อเขาปลา เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้เราไปลงติ๊กต็อก ป้านไผมากล่าวว่าเลขอาจารย์น็อตบ่เขาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เขาอยู่เด้องวดนี้เขาปลาดิ
เอาเอาทั้งนี้ อาจารย์เอาทั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปลง TikTok ให้
อ้าว
เมื่อกี้นี่
ป้าดผู้ใดกล่าวว่าเลขอาจารย์น็อตบ่เขานี่เจ้าก็ว่าไปเขาอยู่เด้องวดนี้เขาปลาครับ
เอาเบิ่งใน TikTok เด้อครับประเดี๋ยว
เราอยู่ใน YouTube หลานให้เบิ่งโลด
ด้านใน ใน YouTube คอมเมนต์บวกครับในเฟซบวกใน TikTok หลบแต่ว่าเป็นเล็กน้อยดอก
อืม
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นบักโกก
มัน
ครับเนี่ยบวก
บักเกกหรือว่าเป็น
แมนแมนครับสิเป็นจัง
เบิดเลยมื้อนี้ครับ
เป็น
ซั่นล่ะ
คนหนาไม่ที่บ่มีดวงครับที่มักมาด่าผู้อื่นบ่โทษเจ้าของเลยคันเจ้ามีดวงอ่ะเจ้าน่าสิได้ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงแปดแล้ว
ค่ะ
เจ้ารวยไปแล้วบัดนี้คันเจ้ามีดวงนี่หลีแต่ว่าอัน
อืม
ได้สามตัวหนุนสองใบค่ะโอ้คุณจำปียินดี
นี้เจ้าบ่มีเจ้าบ่ถือแล้วครับ ย้อนปากไปจังซั่นล่ะ
ขึ้น
ด้วยนะครับ
สมแล้วที่บ่ได้นะครับ
อืม
ผมบ่โต้ตอบว่าหยังดอกย้อนเจ้าเป็นจังซั่นล่ะ
เนี่ยขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมอยากอ่านให้อาจารย์ได้ฟัง
เบิ่งปากแน่ไผสิไปให้เจ้าแม่นข่อยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข่อยก็บ่ให้เด้
เอฟ ซี ว่าคือคืนคือเก่าอาจารย์กลับมาแล้ว
มันต้องมีความศรัทธา และความ เชื่อถือนะครับ
นี่ละคนจริงใจเอฟ
ผมมาฮอดผมยังคิดอยู่ว่าเอออาจารย์สิเว้าจังไดเนาะมันผมว่า
แอดมินก็จริงใจเด้พี่น้อง
ก็
ครับ
นั่งอยู่ผู้เดียวเมื่อคืน
มาแต่คือคืนคือเก่า
ไล่ฮอดเมียหนีหมดแล้ว บ่ต้องการเว้านำไผครับ
ใจอาจารย์อยู่เด้เมื่อวานนี่ว่าสิบ่อยู่เด้พี่น้อง
น้องทักมาหาผมเป็นหยังตีห้าหกโมงผมก็ยังตอบคือเก่าเพราะผมบ่นอน
ว่าสิเฝ้าเมื่อเมื่อวานคืออยากให้อาจารย์พักผ่อน
เจตังเม่นมื้อเช้านี่ผมก็ยังตอบอยู่ผมบ่คันนอนเนี่ยน่ะ
ค่ะแม่นอยู่ หูอยู่หูใจอาจารย์ก็เลยว่าสิเฝ้าเมื่อแต่ว่าพอดีน้องเพิ่นมารับนะก็เลยทาย
ใช่อาจารย์ตลกดีไม่ยอมแพ้ใช่แล้วครับ
ให้
อาจารย์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ผมบ่ออกมาหาฮอดเพิ่นหมดแล้วผมไปนั่งอยู่หลังห้องน้ำผม
คือบ่ซีเรียสครับพี่น้อง
แต่เพิ่นก็เข้าใจ
บ่ต้องไปซีเรียส
เพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็ถือเลขเด้ผู้มานำ
เพราะว่า อา อาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีงวดนี้งวดเดียว
ครับ
มันมีตลอด
ก็มีเขามีหลุดแหละครับ
เขาไม่หลุด
อืม
เพราะว่า ผมว่าเราก็
ผู้หลอดยังไปตั้งชื่อคลิปอยู่นี่เขาไม่หลุด
เอ่อหนึ่งเลย
เอาเขาเอาคำพูดของอาจารย์นั่น
เออ
ต้องต้องบอกว่าอ่า
มีเข้ามีหลุด
ที่เราให้ไปเรา ก็แค่แนวทางนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดแล้วเราก็ไม่ได้หวังอะไร ไม่ได้ ไม่ได้เรียกร้องอีหยังเฮาให้ไปซื้อนะครับ เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าคันผู้ใดมักเฮาก็ตามผู้ใดบ่มักเฮาก็ไปคิดเอาเองหาซื้อเอาเองนะครับบ่มีหยังหลายการที่จะด่ากันเนี่ย ผมก็ถามเนี่ยว่าผมไปเฮ็ดอีหยังให้ นะครับผมบอกไปผมก็บอกทุกคลิปว่าผมบ่รู้ดอกว่ามันสิออกอีหยังคันฮู้ปานนั้นห้วยผมซื้อรถเบนซ์แจกนะครับอ่าบ่ต้องเฮ็ดงานนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ ส่วนเล็กส่วนน้อยที่เฮาจะเอาไปในใส่ในการตัดสินทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงกับเวรกรรมกับความศรัทธานะครับคันเจ้ามีดวงหนึ่งถึงแปดงวดก็ต้องเห็นแม่นบ่ล่ะครับบ่แม่นมาเห็นงวดที่มันหลุดนะครับแล้วก็ความศรัทธาเป็นจังไดก็จะเห็นเมื่อเลขออกแล้วเบิ่งปากแน่บัดนี้มาเม่นปั๊บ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 นั่นก็ฮู้เลยเลยว่าคนอย่างคนนั้นเป็นคนอย่างไรเพียงเฮาเฮาบ่เข้า
ค่ะ นิสัยยังไงเนาะอาจารย์เนาะ
เฮาก็บ่ถือเฮาก็เหมือนหลายมาแต่ละคนนี่เฮาไปด่าปู่บ่ไปด่าไปด่าผมบ่เฮาบ่ได้ด่าเพราะเฮาก็บ่แม่นคนจังซั่นเฮาก็ศรัทธาบ่ถือก็เอางวดนะเพราะว่ามันมีทุกงวดนะครับจะให้ถือทุกงวดเลยบ่มันก็เป็นไปบ่ได้
อาจารย์คืออีกอย่างหนึ่งคือปูเพิ่นย่านอาจารย์ได้รับอันตราย
ครับ
เพิ่นก็เลย
แม่นคันผมว่าคือจังว่าล่ะคันเขางวดที่เก้าผมสิได้ขี่รถถังอ่าอาจจะเป็นอันตรายหนักกว่านี้จะซ้ำนี่คนก็โทรขู่อยู่
นั่นล่ะในลักษณะเจ๊ตังคิดไปจังซี่โอ้มานั่งคิดก็คือจริงๆแหละคันคนเขาทายเอ่อทายถือคืออาจารย์ฝันเป็นเลขที่แม่นแล้วห้าหนึ่งแต่ว่าบัดนี้นะคือบ่ให้อาจารย์บอกตัวที่ออกถ้าบอกนี่คือผู้อาจจะว่ามันเป็นอันตรายต่ออาจารย์เพราะว่างวดที่เก้าแล้ว
ย่านเมื่อยบ่ ย่านพี่น้องเทมาหลายคือหลักกิโลบ่
อืม อืม
ค่ะ
หลักกิโลเดี๋ยวนี้มีคนบ่ครับ
มีบ่ค่อยหลายมั้งเพราะว่าเบิ่งจาก
อืมมันก็เป็นทุกหม่องเนาะบ่ว่าจะเป็นศาลแม่ฮันนี่จังซี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่
ตอนแรกผมว่าแม่นั่นห้างแตนแตกหรือควยมดแดงแตก อ่ามันก็จะเป็นนี่แหละตามกระแสครับตำหนักเฮาก็
แม่ฮันนี่ดังน้ำอุ๋งอิง
เป็นหนึ่งในหั้น
แต่ว่าตามกระแสของอาจารย์นี่คือบวกเยอะ
เสาร์อาทิตย์ผมว่าหลายแน่นอน
ครับ
บวกมากที่สุดนะคะเพราะว่าเอฟ
เพราะ
ซี ให้กำลังใจ
ผมก็มองเลยว่า แปดงวดนี่เราทำได้เยอะมาก
เดี๋ยวมาวันเสาร์
แม่นค่ะ
ในสำนักใบหวยอ่าแต่ละที่นะครับ
วันเสาร์จะไปหาปู่
แปดงวดนี่เฮาก็เฮ็ดได้หลายอีหลี
อืมเป็นเงินนะ
เพราะว่า F เอฟ
เฮา
ซี หูทางเนี่ยอาจารย์หมายความว่าเลขอาจารย์คือเขาจะเสี่ยงตั้งแต่ออมสินมา
ครับ ครับแล้วออมสินหน้าเพจผมก็ให้ที่ศูนย์อยู่แล้วเห็นบ่ล่ะครับผู้ใดเบิ่งในเพจอันใน
นั่นแหละของอาจารย์
TikTok อะเบิ่งในเพจนำแน่ครับ
มันเข้าบนล่างใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเบิ่งแต่ใน TikTok หลายมันช่องปลอม
ค่ะได้บนล่างแล้วก็มา
ที่มีปัญหาก็จะเป็นช่องปลอมเจ๊ตังที่แบบ
ค่ะ
จะแค่เนี้ย เอาแต่คลิปคือยังว่านี่แหละมันเอาไปลงได้ยังไงคลิปเฮาดีใจไหม
ค่ะ
ถือด่าแล้วเนาะ โอ้ยแต่ผมยังด่าเจ้าของเลยมึงเป็นบ้าว่ะมาลง แต่ว่ามันเอาไปลงมันก็เขียนวันที่อยู่ดอก
ค่ะ
อ่ามันก็เขียนวันที่แต่ซุมมันผู้เฒ่าเล่นไม่ๆอ่ะเล่นบ่เป็นน่ะ
ผู้เฒ่าหัดเล่น อืม
ลูกหลานก็บอกเพิ่นเด้อนะมาด่านั่นอยากอายนะโอ้ยเหม็นเด้อเด้อบ่เบิ่งเวลาบ่ครับ สิกรีดหาสแต็กว่ากูให้ <laughs> ผมจนว่างนี่แหละเจ๊ดังเมื่อคืนนี่
ค่ะอาจารย์
เนี่ยบ่อยากบอกคำว่ากูมึงเลยมันบ่ดีครับ
แม่ อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้
อย่าคิดมากครับ
ใส่ชุดขาวได้พี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้ใส่ชุดขาวเพิ่น
กำลังใจคือเก่าหน้าหน้าเอาใหม่เป็นกำลังใจซื้อทุกอย่าง
ศรัทธาปู่แต่ว่าเพิ่นก็คือ แต่งตัวธรรมดาคือเฮานี่ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจใจให้อาจารย์ตามตลอดจ้าสู้ๆเนี่ย
เปิดดวงเหรอครับ ผมเปิดแล้ว
มีแต่คอมเมนต์ที่แบบ
มันรอดถูก
ครับระวังย้อนหลัง
ระวังแหละ TikTok แหละตัวดี
เจ็ดศูนย์สามครับ
ครับ TikTok ตัวดีอีหลีครับ
ครับแมนครับ
เขาหาแต่
แต่ TikTok ก็มีผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ผู้เฒ่านี่หัดเล่นแล้วก็เบิ่งมั่ว เห็นหยังกับว่าไปเมิดนะครับ
ค่ะ
เอ่อคันเล่นบ่เป็นก็เซาเล่นซะเด้อครับเด้ออยากอาย
จัดให้ ให้ตัวเก่าของงวด ที่แล้วเด้อครับเด้อ
ไผโทรมาเนาะคือเว้าน้ำเขามวนเมียตัวนี้โอ้ยเดี๋ยวนะครับเด้อเมียเด้อ
ปู ใช่
คือโทรดูแถววะ ฮัลโหลครับ
เออ
จ้า จ้า ยังจ้า